9 ข้อคิดที่คนจีนใช้สอนลูก สร้างตัวให้มีกินมีใช้ และพึ่งตัวเองเป็น 1. สอนให้ตื่นแต่เช้า เพราะถ้าเราตื่นก่อนใคร เราก็ได้ทำงานก่อนคนอื่นเขา ถ้าเรามีเวลามากกว่าคนอื่น วันละ1 ชั่วโมง ชีวิตเราก็ล้ำหน้าคนอื่นไป1 ชั่วโมงเหมือนกัน 2. สอนให้สนใจเรื่องปากท้องก่อนเสมอ คนจีนมักจะบอกไว้เสมอว่า แม้กางเกงจะขาดก็ไม่เป็นไร แต่ปากท้องของเราต้องมาก่อน คนในครอบครัวต้องอิ่ม 3. สอนให้ทำอะไรทีละอย่าง และทำให้ดีไปเลย ถ้าหากจะขายอาหารให้ขายจานเดียว อย่าขายหลายๆอย่าง อย่าขายอาหารตามสั่ง ทำแค่เพียงอย่างเดียว แต่ให้มันอร่อยจริงๆไปเลย เพราะทำแค่อย่างเดียวก็สามารถรวยได้เหมือนกัน 4. สอนให้พี่น้องรักกัน เพราะเป็นพี่น้องกันก็ต้องรักกัน อย่าทะเลาะกัน มันจะทำให้พ่อแม่เป็นห่วง และจากไปอย่างไม่สงบ เพราะฉะนั้นแล้ว พี่น้องต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกันไว้ รักกันให้มากๆ 5. สอนให้คบแฟนที่ดี ถ้าหากจะมีแฟนสักคน ก็ต้องเป็นคนที่จะพาเราไปสู่ชีวิตที่ดีขึ้นได้ ไม่ใช่ดึงกันลง เพราะถ้าการมีแฟนแล้วต้องมานั่งร้องไห้ มานั่งเสียใจ มากกว่าการยิ้ม ก็จงอยู่คนเดียวมันน่าจะดีกว่า 6. สอนให้ดูแลบ้านตัวเองให้ดี ก่อนที่เราจะไปดูแลที่อื่นได้ จงดูแลหมู่บ้านหรือชุมชนที่ตัวเองเติบโตมาให้ดีก่อน ไม่ใช่ว่าจะหอบเงินไปทำบุญที่วัดไกลๆ แต่วัดในชุมชนหรือในหมู่บ้านไม่เคยคิดจะดูแลเลย 7. สอนให้รู้จักการลงทุน อย่าเอาเงินไปซื้อของเพื่อปรนเปรอตัวเองจนหมด สิ่งของภายนอกซื้อมาใช้แค่แป๊บเดียวก็เบื่อ จะให้ตามกระแสไปตลอด คงไม่เหลือเงินให้เก็บกันพอดี 8. สอนให้คบคนดี คนไม่ดีอย่าได้เข้าไปยุ่งด้วย ถ้าหากลูกๆหลานๆจะออกไปมีครอบครัว ก็ให้รู้จักเลือกคบคน อย่าไปแต่งงานกับคนที่ไม่ดี คนที่ไม่รักพี่รักน้อง 9. สอนให้ฟังเพลงเก่าๆ เพราะพวกเพลงเก่าๆ มันไพเราะและน่าฟัง มีความหมายดีและลึกซึ้ง มันใช้สอนชีวิตเราได้จริง เพลงที่ดีๆ มันจะช่วยทำให้เราผ่อนคลาย และทำให้เราหายเครียดได้เป็นอย่างดี